เราต้อง
ดูแขนดูขาสิคะมีแผลตรงไหนยังไงอะไรบาดมาบ้างคะ
มีอีกแล้วครับนะฮะมีฮะพี่อีทครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าเรายังคงต่อเนื่องกับเรื่องของ ทุนจีนสีเทา
ค่ะ
นะครับนะฮะมาต่อเนื่องกันว่าข่าวเกี่ยวข้อง ข่าวใครเกี่ยวข้องข่าวการยึดทรัพย์ข่าวการทำสำนวนของตำรวจส่งอัยการเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเริ่มขยายความกันไปมันบาดอะไรพี่อีทบ้างเรื่องนี้
บาดแน่นอนอันแรกเลยเมื่อกี้ที่กะปี้พูดมานะคะ
ใครเกี่ยวข้อง
ใครเกี่ยวข้องบ้าง
ใครเกี่ยวข้อง
ปรากฏเราเจอบุคคลสำคัญในแวดวงการเมืองและแวดวงข้าราชการระดับสูงเยอะมาก
อ๋อใช่ฮะ
มันบาดตรงที่ว่าเรื่องชั่วๆเรื่องเลวๆอย่างนี้
โอ้โหครับ
ทำไมถึงมีคนซึ่งเราคิดว่าน่าจะต้องรักชาติรักแผ่นดินมีบทบาทมีหน้าที่ในการจะปกปักรักษาให้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ทำไมเขาไปคบกับคนชั่วเหล่านี้
อ๋อ
นะคะ
ใครเกี่ยวข้องนะหลายคนก็ตามสืบอยู่นะ
ต่อไป การยึดทรัพย์
ข่าวการยึดทรัพย์ยึดไหมยังไง
ตอนนี้เขาบอก ยึดไปแล้ว 5,000 กว่าล้าน
โอ้โห
แล้วยังมีอีกเขาว่าอีกประมาณ 3,000 กว่าล้าน
แล้วมันมีอีกหลายธุรกิจที่ยังขยายความกันไปอีกนะ
นั่นไง
ฮะ
ทำไม บ้านเมืองเราเจ้าหน้าที่เราเป็นอะไรไป
ครับ
ทำไมถึงปล่อยให้คนทำชั่วจนกระทั่ง
อืม ครับ
มีเงินหมุนเวียนอยู่ในธุรกิจชั่วร้ายแบบนี้ตั้ง 8-9 พันล้าน
เยอะมากนะ
คือถ้ามันเป็นเงินจากการค้าขายสุจริต
นี่คือแบบ ครับ ครับ
เราก็จะยินดีด้วยคนที่ทำธุรกิจและประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
แต่การที่มีเรื่องบ่อนพนันมีเรื่องยาเสพติดมีอะไรที่มันไม่โปร่งใส
อืม ครับ อืมเทาๆครึมๆ
แล้วก็รวยกันได้ขนาดนี้ต้องถามเจ้าหน้าที่ของรัฐทำอะไร
ครับ อือฮึ แสดงว่าก็คืออาจจะต้องมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องมั้งอย่างงี้
ใช่ เราจึงไม่แปลกใจที่มันมีการ์ตูนน่ะเอามาฉายอีกสักรอบไหม
ฮะ อืม ครับ อา ครับ
ชีวิตต้องถือตะเกียง
อา
เอามือไปจูงตำรวจออกมา
ครับ อืม
แล้วมันก็มีบทความในแนวหน้าที่เขาบอกว่า หลายอย่าง
ฮะ
นะคะ
ครับ
คนอื่นรู้แต่ทำไมเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่รู้เขายกตัวอย่างคนเล่นการพนันรู้ว่าบ่อนอยู่ไหนทำไมตำรวจไม่รู้
ไม่รู้ ฮะ อา
คนซื้อยาเสพติดรู้ว่าจะไปซื้อได้ที่ไหนทำไมตำรวจไม่รู้
ครับ
คนซื้อประเวณีรู้ว่าซ่องอยู่ไหนแต่ทำไมตำรวจไม่รู้
อืม
มันบาดจริงๆนะข่าวแบบนี้
ฮะ
นะคะ
หลายคนก็บอกว่าหลับหูหลับตา ฮะ
ทีนี้มาพูดถึงการทำสำนวน
การ การทำสำนวนของตำรวจในการส่งอัยการเรื่องนี้เป็นไงฮะ
โอ้โห พี่เห็นที่เขาขนไปนี่แล้วก็ชูวิทย์เข้าไปยืนนับ1 2 3เฮ้ย ชั่วร้ายกันจนกระทั่งกล่องใหญ่ๆที่ใส่เนี่ยมันเป็น10 กว่ากล่องเลยเหรอ
ต้องเป็นคือเป็นสำนวนล้วนๆนะ
นี่มันชั่วกันขนาดไหนเนี่ยมันถึงได้ทำขนาดนั้น
ต้องมีหลักฐานมีอะไรต่างๆด้วยนะพี่นะเออ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ฮะ ครับ
เมื่อจะมีการสอบสวนทวนความ
อา
นะคะ
ครับ
ขณะนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
เขาเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีหัวหน้าพรรคเขาเป็นผู้นำฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการ
อา อ๋อ
แต่ทำไมคุณชูวิทย์ถึงเอา
อา
หลักฐานต่างๆไปมอบให้พรรคก้าวไกล
เอออันนี้น่าคิดนะครับ
อันนี้มันก็มีความรู้สึกข่าวอย่างนี้มันบาดพี่เหมือนกันนะ ว่าทำไมเขาไม่เอาไปให้กับพรรคเพื่อไทย
เออ
หรือว่าเป็นเพราะว่าพอเราดูเรื่องแรกที่เมื่อกี้เราพูด
ครับใครเกี่ยวข้อง
คนโยงใยเนี่ยอยู่ในพรรคเขาเยอะหรือเปล่า
อ๋ออา
ใช่ไหมบางคนเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นอะไรต่างๆนานา
ครับ อืม
และในขณะเดียวกันเรื่องของบ้านราคา30ล้าน40ล้าน 50ล้าน
ครับ อืม
ที่เป็นเงิน 2,000 กว่าล้าน มันเป็นของคนที่เกี่ยวข้องกับพรรคหรือเปล่า
อ๋อเอออันนี้น่าคิดนะครับ
เพราะจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องชั่วร้ายของประเทศเลยนะ
ครับ ครับ
ที่มันจะปล่อยให้คนจีนมาทำธุรกิจผิดกฎหมาย
อืม
แต่ทำไมพรรคฝ่ายค้านที่โอ้โห สารพัดจะจัดการกับบิ๊กตู่เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องแต่ทำไมไม่แอะเรื่องนี้เลยอ่ะ
ทำทุกเรื่องนะ เออ
นี่แหละมันมีความรู้สึกเหมือนมีคมมีดมาบาดตรงนี้แหละ
ใช่ เอออันนี้ ไม่ทิ่มแทงเรื่องนี้เลยนะ
ทำไมคุณไม่ซัดรัฐบาลไปเลยว่าทำไมรัฐบาล
ปล่อยให้เป็นอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
ไม่จัดการปล่อยเป็นอย่างนี้ได้ไงทำไมคุณไม่ซัดรัฐบาลเรื่องพวกนี้อ่ะ เรื่องนี้มันเป็นความจริงเชิงประจักษ์ถึงขนาดยึดทรัพย์ได้
อ๋อ
5,000 กว่าล้าน
อือ
แต่ทำไมฝ่ายค้านไม่มีการพูดสักแอะเดียวเลย
โอ้ตั้งแต่เกิดเรื่องมานี่ไม่มีเลยเนาะ
แล้วคุณชูวิทย์ก็เอาหลักฐานไปมอบให้กับ
ครับ
ทางด้านของพรรคก้าวไกล
พรรคก้าวไกลเออ
อันนี้ไม่ได้กล่าวหาอะไรนะเพียงแต่สงสัย
อาสงสัยเฉยๆจากภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยถามต่อเรื่องนี้ว่า เรื่องที่คุณชูวิทย์เนี่ยเปิดเผยเรื่องราวต่างๆมากกว่าที่ตำรวจออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้พี่อีทมองยังไง
ก็มองว่า มันน่าจะมีคนบางคนในตำรวจหรือเปล่า
ครับ
นะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะตามข่าวเห็นบอกว่ามีนายตำรวจจำนวนหนึ่งนะ
อือฮึ ครับ
ที่ถูกปลดออกราชการไปแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่ได้รู้ว่าเป็นใครบ้าง
ใช่
ก็แปลว่าต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง
อ๋อ
เรื่องการตรวจหลักฐานการปล่อยให้คนหนีไป10
ครับ
กว่าคนแล้วอะ
อา
คนที่จะอยู่ในคดีนี้หนีไป10 กว่าคนแล้ว และทรัพย์สินกว่าจะไปยึดก็ช้า
อืม
นี่แหละ เรื่องราวเหล่านี้บาดมากเลยนะคะ
ต้องไม่โดนคนเดียวแหละผมว่านะมันต้องแบบว่าไม่ปล่อยให้เพื่อนโดนเธอโดนฉันต้องโดนด้วยอะไรอย่างงี้นะครับ